ครับมาเบิ่งถั่วครับนี่ ว่าเป็นถั่วอิหยังครับนี่เพิ่นพอรู้บ่ครับนี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับขอบคุณครับผม นี่กำลังออกดอกครับบักถั่วนี่ปลูก แต่เดือนก่อนครับเดือนต้นเดือนมีนาครับนี่ นี่หน่วยมันครับ บ่แม่นถั่วผ้าเด้อบ่แม่นถั่วขอเด้อครับเด้อ บักถั่วนี่ปลูก ปีหนึ่งนี่ปลูก เก็บกินได้ตลอดปีแล้วครับนี่ ตลอดสามปีเลยเหรอครับนี่ปลูกครั้งเดียวครับ บักถั่วนี่ครับนี่ รดน้ำตลอดนี่เป็นตลอดปีตลอดนั่นเลยครับนี่ หน่วยใหญ่ครับหน่วยอ่อนเอามาต้มซุปก็ได้ครับนี่ เอามาต้มกินกับแจ่วก็ได้ครับนี่เอามา ผัดใส่หมูใส่เนื้อก็ได้ครับนี่ ออกรสชาติหวานๆจักหน่อยครับติดหวานครับนี่ หน่วยใหญ่ครับ ในเมล็ดมันนี่ก็สามารถนำมาคั่วกินได้ครับ อันนี้มา ถั่วฝักดาบนะครับถั่วอีโต้แดงก็แม่นครับนี่ เดี๋ยวได้พันธุ์ไปปลูกก็ต้องรอเด้อครับเด้อ ปีหน้าจั่งสิได้มีให้ครับนี่มันปีนี้บ่หลายครับ นี่แหละหน่วยมันครับนี่ หน่วยใหญ่ครับ นี่อันนี้เริ่มแก่แล้วครับอันนี้เครือเก่ามันครับนี่ นี่ปลูกมาปีกว่าเลยครับนี่เครือนี่แต่ว่าเครือใหม่มันก็ นี่อันนี้เครือใหม่ครับนี่ นี่หน่วยมันครับนี่หน่วยเริ่มแก่ครับซุ่มของเก่าครับนี่ของ เครือแต่ปีกายเด้อครับแต่ว่ารดน้ำมันก็ยังเป็นตลอดปีตลอดเลยครับนี่ หน่วยใหญ่ครับ นี่เริ่มแก่แล้วครับหน่วยมันครับนี่ เรือนหนึ่งปลูกสองสามต้นก็พอแล้วครับนี่เฮ็ดข้างบักใหญ่ให้มันครับนี่ หน่วยดกความครับ เป็นตะปลูกไว้เด้อครับนี่ กำลังกำลังเริ่มขยายพันธุ์อยู่ครับ ต้องรอปีหน้าครับจั่งสิ ได้แจกคนได้ครับนี่ปีนี้คนแจกก็มันยังมีหน่อยอยู่ครับนี่ นี่หน่วยหน่วยฟักแห้งมันครับนี่ ฟักแก่มันสิแห้งแล้วครับนี่ เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ปีนี้ครับ หน่วยใหญ่หน่วยยาวครับนี่ในครับในสีแดงนี่เอามาขัวได้ที่ครับนี่ขัวกินได้ครับนี่ ในมัน ในใหญ่ครับนี่ ขัวกินเป็นมันๆคือกันครับซ้ำหมกถั่วดินนะครับนี่ ออกรสชาติมันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำเด้อครับ ขอบคุณครับผม